สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับวันนี้ เวลาบ่าย 3 โมงนะครับวันนี้เราจะมา Live Trade กันสดๆเลยเหมือนเดิมนะครับผมขอเช็คเสียงนิดนึงนะ ว่าโอเคหรือเปล่านะครับ เทรดกันสดๆเลยเหมือนเดิมนะครับโอเคเสียงใช้ได้นะครับเสียงใช้ได้มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับผมใช้เทคนิคเหมือนเดิมเลยนะครับเส้น EMA 25 นะครับแล้วก็ในส่วนของ Parabolic SAR นะแล้วเดี๋ยวเราลองมาใช้กันดูว่าครับว่าเงื่อนไข2อย่างนี้เราจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะครับในช่วงเวลาประมาณสัก 10-15 นาทีที่ผมจะไลฟ์นะครับแล้วก็จะ เทรดประมาณสัก3ไม้แล้วกันนะครับเป็นเป้าหมายของผมวันนี้นะครับ3ไม้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับระหว่างรอสัญญาณนะเราจะดูว่า ว่าเทคนิคของเราน่าเข้ายังไงบ้างนะครับอันนี้ผมจะ เล่าวิธีการใช้งานตัวเทคนิคของผมแล้วกันนะEU มาครับเดี๋ยวเราลองไปดู EU กันก่อนนะ EU เนี่ยเป็นไม้3แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองวิเคราะห์กันดูว่าเป็นยังไงนะครับEU เนี่ยสังเกตว่านะครับลูกศรแรกนะครับอยู่บนเส้น EMA 25 แล้วนะ ถือว่าจริงๆแล้วพอเข้าได้นะครับแต่วอลลุ่มมันน้อยนะเห็นไหมครับว่ามันขึ้นมานิดเดียวเองนะครับวอลลุ่มมันน้อยนะ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันขึ้นไปเจอแนวนะครับมันก็เลยกลับตัวนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ดีนะครับแต่ก็ใครรอเข้าอาจจะไปสอยรอไม้3ตรงนี้ได้นะครับผมว่าไม้3มีโอกาสจะขึ้นได้นะแต่ผ่านไปแล้วนะครับโอเคเราเข้ากันไม่ทันนะก็ปล่อยไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอสัญญาณใหม่แต่ตอนนี้ผมจะสอนวิธีการ ดูเทคนิคก่อนดีกว่าว่าผมใช้เทคนิค EMA 25 เนี่ยใช้ยังไงบ้างนะครับเริ่มแรกเลยจากการวิธีการติดตั้งก่อนนะครับให้ไปที่ตัวชี้วัดนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ moving average นะครับ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยนะตรงนี้นะครับจากนั้นเข้าไปเลยครับแล้วก็ใส่ตรงนี้เป็น25นะครับ25 ตรงนี้นะครับเป็นการบอก ไม่ใช่เป็นการบอกสิจะเป็นการเอาเส้นค่า ตัวของค่าเฉลี่ยของกราฟ25 แท่งนะครับมาเฉลี่ยกันเราจะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นจุดๆๆไปเรื่อยๆเราเลือกตรงนี้เป็น EMA นะครับเพื่อจะใช้ตัวกราฟที่เป็นลักษณะของ exponential นะครับแล้วตรงนี้เราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วกดเลือกใช้ได้เลยนะครับผมจะได้เส้นนี้ออกมานะครับเส้นสีขาวนี่แหละนะครับเป็นตัวแบ่งเทรนนะว่าตัวกราฟจะเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงนะครับถ้า ถ้าเกิดว่าขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ กราฟพุ่งขึ้นด้านบนอย่างนี้ลูกศรมาเราก็จะกดตามได้ แล้วเราจะมั่นใจว่ามีโอกาสจะชนะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟตกลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ และลูกศรมาก็มั่นใจได้ว่ามีโอกาสจะลงนะครับ เห็นครับ มันจะลงนะ แต่ในระหว่างทางอาจจะมีขึ้นบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ โดยปกติแล้วกราฟมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วครับ เราถึงตั้งระบบไว้ว่าจะต้องทบ3ไม้นะครับ เพื่อที่จะให้สามารถที่จะสู้กับตลาดได้ เราอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องวินตั้งแต่ไม้แรกครับ การที่ วินตั้งแต่ไม้แรกทุกครั้งเลยก็เป็นไปได้ยากครับที่เทคนิคไหนๆจะสามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูอันนี้กันก่อน EG สัญญาณมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเข้ากันได้หรือเปล่า อีก4วินาที โอเค พอได้นะ มันกดลงมาหน่อย เดี๋ยวผมจะกดตามไปครับ ทำไมผมถึงเข้านะครับ เพราะว่าผมเห็นว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยมีสัญญาณของการที่จะพยายามทะลุเส้น EMA 25 ลงมานะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์นี้มันบังอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันลงมาแล้ว มันลงแล้วนิดนึงมันมีการทะลุลงมานะครับ แล้วก็ย่อขึ้นไปนะครับ บางทีมันอาจจะขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ผมเห็นว่ามันมีการย่อลงมา ผมตัดสินใจเข้า เพราะว่ามีโอกาสที่มันจะพยายามจะทะลุลงมาต่อ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วมันทะลุลงมาต่อได้นะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ก็อยู่ที่ความเสี่ยงที่รับกันได้ด้วยนะครับ ผมลงเนี่ยผมรับได้ที่จุดนี้ ถ้าเกิดผมลอสผมยังโอเคอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจเข้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็แล้วแต่ความเสี่ยงที่รับไหวของแต่ละคนนะฮะ โอเค เหลือ10นาทีครับ ดูว่าผมจะวินหรือเปล่าในไม้นี้นะ ไม้แรกในไลฟ์โอ้โห ตาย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  มาอย่างนี้เลย จะสวยอยู่แล้วเชียว ไปแล้ว กดทบก่อน เอาดันไปกด2ไม้ซะงั้น ผมนี่ แย่เลยนะผม มาแล้ว โดนซะแล้ว ไม้แรกของผม กดผิดซะงั้น จริงๆตั้งไว้ 2,000 กดทีเดียวนะ ผมได้ไปกด2ทีนะครับ ตอนนี้ก็ขอ ไหว้พระไหว้เจ้านะ ขอให้ผมชนะแล้วกันนะ โอ้ย เมื่อกี้มันจะวินสวยอยู่แล้วเชียว ดันกลับมาวินาทีสุดท้ายนะครับ โอ้โห ทบกันแทบไม่ทันนะ โอ้โห โดนเลยเนี่ยผม ว่าผมปล่อยทิ้งเลยดีกว่า แท่งนี้นะ ถือว่าจังหวะไม่ดีนะครับ ผมสละทิ้งเลย สละเรือทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมมาตามต่อในไม้ต่อไปดีกว่านะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มันจะกลับตัวช่างมัน ผมจะไม่มองไปแล้วนะ ถือว่าผมพลาดเองนะครับ ทบไม่ทันแถมทบราคาไม่ดีแล้วกดไป2ไม้ด้วยนะครับ โอเคว่าอันนี้ถือว่าผ่านไปนะ โอเค เมื่อกี้ผมสอนตัวของ EMA 25 ไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อไป Parabolic SAR ผมจะสอนเรื่อง Parabolic SAR อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถือว่าผมซวยไปนะ มันจะลงก็ช่างมันนะ โอเค เพราะถ้าเกิดว่าผมทบไปอีกเนี่ย มันก็จะเกินงบเกินไปนะครับ บางทีอาจจะเกินที่ผมตั้งไว้นะ ผมตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวผมไปตามใหม่ได้นะครับ ผมแก้ตัวเลขก่อน เดี๋ยวจะเผลอทำผิดอีกนะ โอเค มา ตัว Parabolic SAR นะครับ ก็ วิธีการใช้งานของมันเลยนะครับ ก็คือ เราจะดูนะครับว่าถ้าเกิดว่า Parabolic SAR เนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ กราฟก็จะเป็นเทรนลง Parabolic SAR อยู่ด้านล่าง กราฟจะเป็นเทรนขึ้น มันจะสลับกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นตัวบอกเทรนของกราฟได้ว่าตัวกราฟจะวิ่งไปที่ทางไหนนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้ กราฟกำลังลง Parabolic SAR อยู่ด้านบน ไม่มีการสลับไปสลับมาเลย แสดงว่ามีการลงอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่น ลองไปดูครับกราฟตรงไหนที่มีการสลับไปสลับมา อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ มีการสลับไปสลับมาแสดงว่าช่วงนี้อาจจะเป็นการ sideway ของกราฟ กราฟไม่มีเทรนที่ชัดเจนนะครับ จะออกไปแนวทางด้านข้างนะครับ เลยทำให้ออกไปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการดูนะ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้ได้เลย ดูก่อนมีคู่ไหนมา AU นะครับ เดี๋ยวขอดู AU ก่อนนะครับ ว่าน่าสนใจหรือเปล่านะ AU ทะลุเส้นขึ้นมา พอใช้ได้พอใช้ได้ เพราะว่า Parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับ แสดงว่ากราฟเป็นเทรนขึ้นนะ แล้วก็ทะลุเส้น EMA 15 ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดหนักขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะ จัดหนักขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวผมจะกดขึ้นนะครับ ถ้าใครจะเข้านะครับ ดูเวลาให้ดีๆนะ เพราะ YouTube delay กว่าเป็น 10 วินาทีนะครับ ให้ดูเวลาของตัวเองเป็นหลักด้วย ผมจะเข้าคู่นี้ 7 6 5 4 3 2 1 กดขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ดูว่าผมจะ win ไหมนะ ไม้นี้นะ โอเค สอนต่อนะครับ วิธีการติดตั้ง Parabolic SAR นะครับ ก็คือไปที่ตัวนี้นะ ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็ค้นได้เลยนะครับ พารานะครับ พิมพ์แค่พาราก็พอ ก็จะเจอตัวนี้นะครับ เข้าไปนะ ตัวแรกเนี่ยให้เราแก้นะ 0.02 เป็น 0.12 นะครับ การที่เราเพิ่มเป็น 0.12 ก็คือเพิ่มความไว ความ sensitive ของตัวจุดให้มากขึ้นนะ เราจะเห็นความพฤติกรรมของกราฟได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็กดเลือกใช้ได้เลย ก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะต้องทบ ต้องเตรียมทบนะครับ ตั้งไว้ก่อนนะ อีก 10 วินะครับ เมื่อสักครู่นี้มันอาจจะขึ้นไปแล้วไปชนแนวนะ มันอาจจะกลับตัวนิดหนึ่งนะครับ แต่ยังไงแล้วเราสู้แล้วเราต้องสู้ถึงไม้3 4 3 2 ไปครับ กดขึ้นครับ ลุ้นกันก่อนนะครับ เรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าตลาดตอนนี้ดีหรือเปล่า น่าเทรดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าไม้นี้ดัน loss อีกถือว่าตลาดไม่ดีนะครับ แต่ไม่ดีผมอาจจะหยุดก่อนก็ได้ จะไม่เทรดต่อนะ แล้วเราอาจจะไปเจออีกทีกันช่วงเย็นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดันทุลังเทรดต่อไปเราอาจจะมีแต่เสียก็เสียนะ เพราะฉะนั้นเราดูในตลาดครับว่าถ้าเราเทรด ไปสัก2ไม้3ไม้แล้วเรารู้สึกว่ามันแย่เราก็หยุดดีกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องใส่เต็มที่นะครับ ไม้นี้ก็คือเราเล่นตามระบบเต็มที่เลยนะครับ หวังว่าจะวินนะ ไม้นี้หวังว่าจะวินแล้วนะครับ เหลือ 20 วิ ลุ้นน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแต่เริ่มเขียวบ้างแล้ว โอเคผมตั้งทบนะครับไม้สุดท้าย เตรียมไว้ก่อนนะเตรียมไว้ก่อนอาจจะ win ก็ได้นะครับไม้สุดท้ายของผมใส่ไปเลย10,000เดี๋ยวเรามาจัดกันนะครับ4เอาแล้วต้องลุ้นแล้วไม่ต้องลุ้นแล้วชนะสิชนะเอาโอ้โห แบบปริ่มมากเมื่อกี้คือแบบว่า มันจะวินอยู่แล้วเชียวนะครับโอ้โหทำไมทำกับผมอย่างนี้2ไม้แล้วนะเมื่อกี้ ไม้แรกเมื่อกี้ก็เกือบจะวินนะครับแล้วก็สุดท้าย ก็ loss เอ้ยก็ไม่ก็ loss อีกไม้แพ้ไปไม้แรกนะเหลือแต่ตอนนี้ไม้ที่2เมื่อกี้เกือบจะ win อยู่แล้วก็กลายเป็นว่าจะต้องมาลุ้นไม้3อีกนะครับเดี๋ยวยังไงเรารอดูกันนะครับ เหลือ30วินะ โอ้โหถ้าตลาดแบบนี้ผมว่า อาจจะไม่เทรดแล้วนะดูลักษณะทรงกราฟแบบนี้แล้ว นี่คู่ผมเข้าคู่อะไร AU ใช่ไหม โอ้ AU จริงๆแล้วตัว Signal เนี่ยถ้ามองดูด้านซ้ายนะครับคือเขาไม่ให้กดแล้วนะ ไม่ให้กดแล้วเพราะว่าเป็นลักษณะของการเทรนลงนะครับ งั้นเดี๋ยวผมตามด้วยเทรนลงดีกว่า ไม้นี้จะเป็นไงไม่เป็นไรครับผมตามสัญญาณ อ๋อไม่ได้ละไม่สวยไม่สวยไม่สวย ไม่สวยนะครับไม่ผมไม่เข้าแล้วนะเพราะว่าที่ผมเห็นว่าไม่สวยเพราะว่ามันมีไส้ขึ้นมาเยอะนะครับเพราะไส้มาเยอะเหมือนกับว่ามันมีแรงของตัว volume buy ครับขึ้นมาเยอะมันอาจจะกลับตัวขึ้นไปก็ได้นะครับผมเลยหยุดก่อนนะ โอเค วันนี้โอ้โหเจ็บครับเจ็บเจอไป2ไม้นะ ไม้แรกจริงๆผมจะตามอีกไม้ที่3ทบก็น่าจะวินนะครับแต่ผมหยุดเองเนี่ย แล้วไม้นี้เจอ จริงๆเนี่ยมันจบตั้งแต่ไม้2แล้วนะ ไม่มีการทบไม้3สังเกตที่เมาส์ผมนะครับอันนี้ที่ผมบนไว้นะอันนี้เนี่ยคือ ตัวกราฟตัวซิกครับบอกว่าไม่ต้องทบแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้มองนะเมื่อกี้ทบไปอีกนะโดนไปอีกโอ้โหวันนี้มันยังไงของผมเนี่ยโดนไปเลย2ไม้นะ โดนไปหลายแล้วเดี๋ยวยังไงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมค่อยๆตามนะ คือของผมเนี่ยมีการจัดงบไว้ให้งบไว้หลังบ้านนะครับก็คือจะมีการแบ่งเป็นก้อนๆนะถ้าก้อนนี้หมดผมจะมีก้อนต่อไปฝากเข้ามานะครับแล้วเราก็ บริหารพอร์ตของเราให้ดีนะครับเราก็เทรดให้อยู่ในงบนะแล้วเราก็ค่อยๆขยายพอร์ตไปเรื่อยถ้าเรากำไรนะครับเราก็จะไม่มีผลกระทบมากแต่ถ้าเกิดเราไม่มีการวางแผนอะไรเลยแล้วเรามาเทรดแบบหมดตัวใส่ all in เลยสมมุติฝากมา 1,500 ปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ เทรดต่อเทรดใส่ไม้ละ500ไม้ละ 1,000 เลยไม้3ไม่มีทบหรือว่าเหลือเท่าไหร่ใส่ไม่ให้หมดเลยเพื่อได้กำไรเยอะที่สุดอย่างเงี้ยปรากฏว่าแพ้ทำไงไม่มีทุนต่อแล้วนะครับ ไม่มีทุนต่อแล้วก็เท่ากับ เข้ากระจกอ่ะมันก็ถือว่าไม่ดีนะถ้าเกิดว่าเรามีอยู่เท่านี้เราต้องแบ่งออกไปหลายๆพอร์ตแล้วเราก็เทรดให้น้อยตามจำนวนที่เรามีเราก็ไม่ต้องไปดื้อครับว่าต้องเทรดเยอะนะเราก็ไม่ต้องไปเทรดแบบว่าเกินตัวนะครับเพื่อให้เราอยู่ได้นะครับการอยู่รอดในตลาดนี้จริงๆอ่ะผมว่าการรักษาเงินทุนเป็นสิ่งสำคัญนะครับเรากำไรให้พอดีกับสัดส่วนเงินที่เรามีและเรารักษาเงินทุนของเรา ให้อยู่ได้นานนะครับไม่หายไปเราก็สามารถเอาเงินทุนของเรามาหมุนทำกำไรได้เรื่อยๆนะตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการเทรดนะครับ ดูต่อนะมีลูกศรอะไรบ้าง ยังไม่มีสัญญาณนะครับโอเคผมใช้ตัว2มาแล้ว GU มาเดี๋ยวผมขอแก้มือ GU นี่สักไม้ดีกว่านะครับโดนไป2ไม้นะมันต้องจัดคืนแล้วแหละ โอเคพอใช้ได้ครับตัวนี้ Parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวกราฟทะลุขึ้นไปข้างบนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันไม้นี้โอ้โหอย่าปิดแดงสิขอให้ปิดเขียวนะครับ เพราะการที่ปิดเขียวแสดงถึงว่ามี volume buy พอสมควรเลยปิดเขียวแต่อันนี้ดันปิดแดง ขอดูก่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอันนี้ มองอีกแง่หนึ่งก็คือมันลงมาชนเส้น EMA 25 นะครับก็อาจจะเด้งขึ้นไปก็ได้เพราะว่าเส้น EMA 25 นี้ก็คล้ายๆแนวนะครับ เป็นเสมือนแนวนะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครรู้จักของ ตัว Price Action ครับตัวลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการที่มันเป็น hammer คว่ำนะ อย่างนี้ก็เปรียบเสมือนกับว่าแท่งต่อไปจะมีแนวโน้มที่จะลงต่อนะครับ มันก็อันตรายอยู่นะครับ อาจจะต้องมีการ ทบไม้2ไม้3บ้างแหละนะใครที่เล่นคู่นี้นะครับ อันนี้ คู่แรก ลูกศรแรกมาก็ ให้กดขึ้นใช่ไหม <coughs> ลูกศรที่2ยังไม่มานะครับแต่ดูลักษณะของทรงกราฟแล้วตามสัญญาณแล้วไม่ค่อยวิ่งเลยนะครับลูกศรมาแล้ว ถ้าเกิดว่าลงเยอะๆแล้วผมจะเข้านะ ผมรอไม้3ดีกว่าเดี๋ยวผมเล็งก่อนดูว่ามันจะมาป่ะถ้ามาแล้วมันอยู่บริเวณแถวนี้นะผมจะเข้านะครับ เพราะว่ามันอยู่บริเวณแนวรับนะการที่อยู่แนวรับเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวได้นะครับ ขึ้นไปแล้วนะคิดว่าน่าจะวินแล้วครับไม้นี้ อันนี้เราก็ลุ้นกราฟกันสดๆเลยนะครับ เทรดกันสดๆครับได้สดๆเสียสดๆนะครับเราจะวิเคราะห์ไปด้วยแล้วก็เทรดไปด้วยนะ ใครที่ยังไม่มีความรู้นะครับ ดูเป็นประสบการณ์ไว้ก่อนนะครับว่าจุดไหนทำไมถึงเข้าจุดไหนทำไมถึงหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เก็บเป็นประสบการณ์ไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องลงเงินจริงก็ได้นะครับ แล้วเราใช้ประสบการณ์ของเราศึกษาไปเรื่อยจนเก่งแล้วเราค่อยลุยจริงก็ได้ครับ ระหว่างนี้นะครับผมแนะนำก่อนแล้วกันสัญญาณที่ผมใช้อยู่ด้านซ้ายมือคือสัญญา Sig-zy ตัว Predator 1 นาทีนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ฟรีนะครับแต่มี2เงื่อนไขหลักๆเลยนะครับระหว่างรอสัญญาณมานะอธิบายก่อน เงื่อนไขที่1เลยคือให้ทำการสมัครโบรกนะครับผ่านลิงก์นะครับที่เตรียมไว้ให้โดยการที่ทักแอดมินเข้ามานะครับใต้ description ของคลิปนี้นะครับจะมีลิงก์ให้ทักแอดมินทักว่าสนใจสัญญาณ1นาทีนะครับ แอดมินก็จะส่งวิธีการสมัครให้เลยนะครับพอสมัครเสร็จนะครับเงื่อนไขที่2คือฝากเงิน 1,500 บาทนะครับฝากเข้ามาเพื่อเป็นตัวคัดกรองคนที่สนใจจริงๆเกี่ยวกับเรื่องเทรดเราไม่ได้หมายถึงว่าฝากมา 1,500 บาทเราจะต้องใช้ให้หมด 1,500 บาทฝาก 1,500 บาทไม่ใช่เงินค่าสัญญาณแต่อย่างใดนะครับจะเป็นเงินของเราที่ฝากเข้าไปกับโบรกเพื่อที่จะเอาไว้เทรดมันเป็นเงินของเราเราเข้ามาศึกษาเราไม่ชอบถอนออกได้ไม่มีใครบังคับอะไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับข้อดีของคนที่ใช้สัญญานี้ตรงนี้ก็คือเราจะมีห้องที่เอาไว้สอนด้วยโดยโค้ชหลายคนนะครับหลายๆคนเลยสอนเทคนิคหลายๆเทคนิค แล้วก็มีการสอนสัปดาห์หนึ่งไม่ต่ำกว่า20ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็เลือกเอาเลยอยากเรียนเทคนิคของคนไหนเรามาประยุกต์ใช้ให้เก่งนะครับแล้วเราก็บริหารพอร์ตของเราให้โตได้นะตรงนี้ก็ได้ความรู้ตรงนี้ฟรีด้วยนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเหมือนกันนะครับใช้สัญญาณฟรีให้ความรู้ฟรีนะครับแล้วเราก็จะเทรดทำกำไรกันเทรดพร้อมโค้ชก็ได้หรือว่าจะไปหัดเทรดเองก็ได้แรกๆอาจจะใช้เงินจำลองก่อนก็ได้EJ มานะครับเดี๋ยวขอดูก่อน EJ น่าเข้าไหม พอได้ครับผมจะจัดนะ Parabolic SAR อยู่ด้านบนแล้วก็ต่ำกว่า EMA 15 กดลงอย่างนี้พอได้นะครับ3โอ้โหลงซะเยอะเชียวนะกลัวเด้งจังกดต่อเลยครับมาลงลุ้นกับผมหน่อยไม้นี้นะครับถ้าไม้นี้ผมยังเจอ loss อยู่อีกนะ หยุดเลยนะครับวันนี้นะถือว่าไม่ดีนะครับ ตลาดไม่ดีสำหรับผมแล้วนะครับมันเอาผมอีกแล้ว นะมันเอาผมอีกแล้วนะ ขึ้นไปอีกแล้วขึ้นก็ขึ้นให้สุดเลยครับเดี๋ยวผมกดลงทีเดียวเลยนะ ให้มันตกลงมาเลยนะครับ รอดูรอดู เมื่อสักครู่นี้ที่ผมตอนแรกว่าดีเนี่ยคือมันอยู่ปริมาณแถวๆนี้ครับ ตัวกราฟนะถ้าอยู่แถวนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่ายังไม่ทันลงมาเยอะนะแต่เมื่อกี้มันลงมาพรวดเดียวเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสจะมาชนแนวรับได้อยู่แล้วนะครับ มาเตรียมทบนะครับ เตรียมทบเตรียมทบ กดขึ้นต่อนะครับ E กดลงสิโอ้ยผมก็มึนแล้วเนี่ยเกือบกดผิด อ่ะไปลงครับ เอาแล้วลุ้นแล้วครับ มีโอกาสถึง3ไม้นะครับเพราะว่าตามกฎของ Sig-zy ก็คือเราทบ3ไม้นะไม้แรก1เท่าไม้ที่2 2เท่านะครับไม้ที่3ก็จะเป็น4หรือ 4.5 เท่าหรือ5เท่าก็ได้แล้วแต่นะครับเทียบกับไม้1นะ แล้วเราก็รวมดูกันครับว่าภายในพอร์ตของเราเนี่ยสามารถจะมีเงินในการทบพอหรือเปล่าด้วยนะ เพราะถ้าสมมุติเราลงไม้แรกไม้100นะไม้2 200ใช่ไหมไม้3อาจจะลงสัก500ก็ได้เพราะทั้งหมดก็จะรวมเป็น 700-800 เราต้องดูว่าเงินเราพอหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าลงแล้วไม่พอต้องมาเติมเงินกลางทางมันจะไม่ทันเพราะว่าสัญญาณ1นาทีมันไวมากนะครับแล้วถ้าใครเคยใช้สัญญาณ5นาทียังพอทันอยู่ใช่ไหม5นาทีสามารถเติมเงินเข้าพอร์ตก็น่าจะพอทำได้อยู่โอ้โหเล่นผมอีกแล้ว นะวันนี้มันยังไงเนี่ยมาเดี๋ยวผมอีกไม้สุดท้ายแล้ว ถ้าวันนี้ผมพอไม้นี้ไม่ชนะผมหยุดแหละอ่ะไป มาผมจะซวยอีกไหมวันนี้ ดูแววแล้วไม่ work เลยนะครับ ดูลักษณะของ GJ นะครับจะ loss อีกแล้วขึ้นไป EJ ผมก็มีแววจะไปตามแล้วเนี่ย อ่ะขอให้ MP ผมกดขึ้นกดลงเนี่ยกดถูกไหม อ่ะผมกดลงถูกแล้ว เอาแล้ว ดูวันนี้นี่ไม่ดีเลยนะครับยังไงถ้าใครจะเทรดนะครับผมว่า ไปรอช่วงเย็นเลยดีกว่านะครับหรือไม่ก็หัวค่ำหรือไม่ก็ไปเทรดพร้อมโค้ชเลยใครที่อยู่ห้องเทคนิคลับนะ วันนี้ถือว่าไม่ดีสำหรับผมนะตอนบ่ายนี่ ก็ถือว่าไม่ดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วการเทรดอะครับมันก็มีวันที่ดีและไม่ดีด้วยนะครับ ที่ผมไม่รู้สึกว่าแย่หรือยังไงเนี่ยเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่มองผลประกอบการเป็นรายเดือนนะ ผมลอสอีกแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาไปจดไว้ว่าผมต้องตามคืนเท่าไหร่นะก็เป็นหมื่นอยู่แล้วนะครับเนี่ย น่าจะ 2-3 หมื่นได้นะโอเคก็คือผมจะบอกงี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ เทรดนะผมอยากให้มองผลประกอบการเป็นรายเดือนนะครับบางวันเนี่ยอาจจะมีลบบ้างบางวันก็มีบวกบ้างแต่โดยรวมจบเดือนแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเราบวกถือว่าเราประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับเราจะไม่มองเป็นรายวันนะเพราะบางวันต้องยอมรับครับว่าตลาดไม่ดีนะครับทำให้เราเจอ loss นะเราก็จะติดลบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับเราบางทีเราไม่สามารถจะตามคืนได้ภายใน1วัน นะครับเราให้เราถือว่าวันนั้นเราขาดทุนไปแล้วกันนะฮะเราอย่าไปดื้อนะครับบางคนเนี่ยดื้อลง double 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 ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเอาเราจะเอาคืนให้ได้ เจอหนักเข้าหนักเข้าจนแบบจนมารับไม่ไหวอ่ะ ผมก็เคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นมาก่อนแต่อยากให้ทุกคนมีจุด stop loss ของตัวเองที่แน่วแน่ว่าเราต้องหยุดแน่นอนนะครับเราจะไม่ทำการ แบบว่าทบไปเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ เงินเราหายไปแน่นอนถ้าเกิดเราเจอ loss เนี่ยเราเครียดมากด้วยเพราะว่าเราไม่ทำตามแผนของเราพออารมณ์เราร้อนปุ๊บเนี่ยเราก็จะ แบบทุ่ม double เข้าไป double ไปครับแล้วสุดท้ายพอมันเป็นอย่างนี้เราก็จะคิดว่าทำไมเราไม่หยุดในตอนนั้นนะครับ ให้เราเสียเท่าที่เรารับได้แล้วเรามาตามคืนวันหลังถือว่าโอเคนะครับผมเนี่ยแค่นี้พอยังพอรับได้นะเดี๋ยวผมมาตามคืนวันอื่นได้ใส่ไม้หนักขึ้นกว่าเดิมรอวันไหนตลาดดีๆผมก็จัดคืนได้ รอครบเดือนแล้วมาสรุปผลถ้าเป็นบวกถือว่าโอเคนะครับตามสูตรนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนมาเครียดนะครับว่าวันไหนลบเครียดนะวันไหนบวกก็ happy ใช่ไหม แต่เราอยากให้มองเป็นรายเดือนมากกว่าเหมือนการทำธุรกิจอะ ถ้าใครเคยทำธุรกิจอย่างเช่นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านข้าว บางวันอาจจะขาดทุนก็ได้นะครับเราอาจจะไม่ได้กำไรทุกวันบางวันไหนกำไรอาจจะกำไรมากกำไรน้อยมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยเราอาจจะ มองภาพรวมแล้วเราจะสบายใจขึ้นนะเพราะการทำธุรกิจไม่มีว่าตอนไหนจะกำไรทุกวันใช่ไหมบางวันก็ขาดทุนได้นะครับอย่างเช่นวันที่ฝนตกขายไม่ออกก๋วยเตี๋ยวซื้อวัตถุดิบมาแล้วไม่มีใคร เข้าร้านเลยรถน้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่นะเราจะขาดทุนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันทุกๆธุรกิจนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับยังไงแล้วใครที่สนใจสัญญาณนะครับทักมาได้นะเราจะใช้เทคนิคในการวิเคราะห์สัญญาณตัวนี้นะครับโดยนะครับ อยากให้เข้าไปศึกษากับโค้ชที่สอนนะซึ่งจะมีเทคนิคหลายๆอย่างเลยนะครับแล้วเราก็มาเรียนรู้ด้วยกันแล้วเรามาเจอกันในกลุ่มนะครับงั้นไปก่อนแล้วครับวันนี้สวัสดีนะครับ